จริงๆ นะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าทำไมจะต้องทำคลิปยาวเนาะ ใครสิเบิ่งเฮาจนจบแม่นบ่จ๊ะ <laughs> ถ้าบ่แม่นเฮาเองว่าไป อ้าว ทุกคน มื้อนี้นะคะก็พาทุกคนนะคะ มาที่เมือง Blairgowrie เนาะจ้ะเนาะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูนะคะในตัวเมืองนะ มาเดินในตัวเมืองของ Blairgowrie กันนะคะทุกคน ไปเบิ่งกันนะคะ แต่เก่านะคะ ช่วงที่ออมสินกับตาหมูบ่มีรถเนาะ พากันมารอรถตรงนี้แหละค่ะทุกคน เวลามาที่ Blairgowrie นะ I just talk when we don't have car, right?
Yeah.
We sit here for waiting bus come. Yeah.
หม่องนี้นะคะก็จะเป็นหม่องสวนสาธารณะนะคะ ทุกคนค่ะ จะเป็นขนาดเล็กนะคะ ขนาดย่อมนะ ที่เขาเจ้านะคะ เวลาเขานั่งรอรถนะคะ หรือว่าเขาเพิ่งลงรถ เขาก็สิมานั่งเล่นตรงนี้ก่อนนะคะ ก่อนจะไปสถานที่ต่างๆ นะคะ ทุกหม่องนะคะ เขาก็จะเฮ็ดอนุสรณ์ไว้นะคะ ทุกคนค่ะ อย่าถามออมสินเด้อ มันหมายถึงอะไร บ่ฮู้ค่ะทุกคนค่ะ เอาอีหลีข่อยบ่ฮู้อิหยังเลยค่ะ พามาเดินซื่อๆ ออกกำลังกายซื่อๆ เนาะค่ะ มาชมบรรยากาศของเมือง Blairgowrie กัน เอาจริงๆ เนี่ยเมือง Blairgowrie นะคะ เขาก็จะมีแบบแหล่งท่องเที่ยวของเขาเหมือนกันนะทุกคน หนึ่งนะคะ บ่ว่าจะเป็นไอ้ต้นดอกอีหยังกะ ดอกระฆังสีม่วงอะ ที่ออมสินน่ะเคยพาทุกคนมาเบิ่งแล้วนะ ก็คือห่างจากหม่องเนี่ยประมาณ 2 กิโล เห็นบ่ค่ะ แต่ละที่นะคะ เขาก็จะมีแผนที่แบบนี้เลยนะ เวลาเฮาไปเที่ยวนะคะ เฮาก็บ่ต้องกลัวหลงนะคะ ศึกษาแผนที่ดีๆ เนาะค่ะ แล้วก็เดินตามเส้นทางที่เฮาต้องการที่จะไปเบิ่งเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้นะคะ ออมสินน่ะบ่ได้ออกจากตัวเมืองไปนะ จะอยู่แต่ในตัวเมืองเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ วันเนี้ยนะคะ ที่ออมสินมาเดินกับตาหมูนะคะ ก็จะเป็นวันอาทิตย์นะคะ ร้านประมาณ 90% นะคะ เขาเจ้าเขาก็จะปิดกันนะคะ เหลืออีกแค่ 10% เท่านั้นนะ เขาจะเปิดร้านกัน เขาเจ้าก็บ่ได้แบบว่าจะปิดร้านทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เขาก็ยังเปิดอยู่ในเป็นบางร้านเท่านั้นนะ อันนี้ก็คือร้านของขวัญ บ่แม่นของขวัญสิ ของเล่นที่ระลึกเนาะค่ะ สมัยโบรงโบราณหยังก็ว่าไปเนาะจ้ะเนาะ เขาก็จะมีให้นะคะ ใครชื่นชอบรถอีหยังเขาก็พากันไปซื้อแถวนี้ละ หรือว่าหม่องอื่นเขาก็มีนะ หม่องนี้ก็จะเป็นร้านขายของมือสองเนาะค่ะเนาะ นี่อย่างที่ทุกคนเห็นมีจักรเก่าๆ นะ มีโทรศัพท์ ตุ๊กตาจั่งซี้ล่ะ ออมสินก็ถ่ายมาให้เบิ่ง แต่ว่าร้านนี้นะคะ เขาเจ้าเขาก็ปิดนะ เพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์ ก็เลยถ่ายแบบคร่าวๆ มาให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะจ้ะ ว่าลักษณะร้านเขาที่เขาขายของเป็นแบบใดจั่งใดเนาะจ้ะ ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะทุกคนค่ะ แถวสกอตแลนด์นะคะ แล้วอิงแลนด์นะ ที่ออมสินสังเกตเห็นหรือว่าเบิ่งในรายการโทรทัศน์เนาะจ้ะเนาะ เขานะคะจะชอบซื้อของนะคะ ของมือสองนะคะ เพื่อไปเก็งกำไรนำนะคะ ทุกคนค่ะ ข้อยเห็นเขาไอ้หยังนะ แบบว่าเบิ่งในโทรทัศน์นะ เขาเจ้าเขาก็ไปหาของมือสองนะคะ มาประมูลมาขายนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจเสียงเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าเป็นเสียงรถดับเพลิงเนาะค่ะ รถทุกคันนะคะ ที่เขาเจ้าจะสวนมาหรือจะผ่านไปนะคะ ต้องหยุดนะคะ เพื่อให้รถดับเพลิงนะคะ หรือว่าจะเป็นรถไอ้ฉุกเฉินนะ รถโรงพยาบาลฉุกเฉินเนี่ย คือเขาเจ้าต้องหยุดก่อนนะคะ ให้รถดับเพลิงนะคะ หรือว่าจะเป็นรถโรงพยาบาลฉุกเฉินเนาะค่ะ ผ่านไปก่อนนะคะ เขาเจ้าถึงจะสามารถขับไปได้เนาะจ้ะ รองเท้ายี่ห้อนี้นะคะ ออมสินเนี่ยชอบมากนะคะ ราคาถูกนะ ในสายตาของออมสินนะ แล้วมันใส่สบาย แล้วออมสินน่ะเจอเนี่ย มันถูกใจมากเลยทุกคนค่ะ เนี่ย แต่ว่ามันบ่มีไซส์ออมสินนะคะ มันมีแต่ไซส์เล็กเท่านั้นนะ อยู่นี่นะคะ ไซส์เขานะคะ จะบ่แม่น 31 32 33 34 35 คือจั่งแบบบ้านเฮาเด้ เขาจะเอิ้นเป็นเบอร์นะคะ เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 เบอร์ 5 เบอร์ 6 เบอร์ 7 จนถึงเบอร์ 10 เลยนะคะ ถ้าสำหรับคนที่เหมือนรองเท้าของออมสินเนี่ย ออมสินเป็นไซส์ 38 แม่นบ่ ออมสินจะเลือกหาเบอร์ 5 กับเบอร์ 6 นะคะ ที่สามารถใส่แทนกันได้นะ เบอร์ 5 นะ ถ้าเทียบเป็นไอ้เมืองไทยเฮาก็ประมาณ 37 38 จั่งซี้นะทุกคน เบอร์ 6 นี่ก็ประมาณ 38 39 ประมาณนี้นะ อันนี้คือขนาดไซส์ของรองเท้านะคะ ที่เขาขายอยู่นี่นะ พวกเจ้าเคยสงสัยบ่ว่าคำว่า UK มันหมายถึงอีหยังเนาะค่ะ ตอนแรกข้อยก็สงสัย สงสัยเด้อพ่อพี่น้องว่า UK มันหมายถึงอีหยังเนาะ UK ก็คืออาณาจักรสี่ประเทศนะคะ ทุกคนค่ะ ที่ทางประเทศอังกฤษนะคะ นางนะคะ ไปยึดมาได้นะ แต่ก็บ่ฮู้ว่ายึดแบบใดจั่งใดดอก ข้อยก็บ่ฮู้นะคะ แต่ว่านางสามารถยึดมาได้นะคะ ประมาณ 200 300 ปี 400 ปีก็แล้วแต่เนาะค่ะ ไปศึกษากันเอาเองเนาะค่ะเนาะ อังกฤษนะคะ นางก็ไปยึดเวลส์มาได้นะคะ อีกประเทศหนึ่งก็ประเทศที่ข้อยอยู่นะคะ สกอตแลนด์เนาะค่ะ ประเทศที่ 2 ประเทศที่ 3 ก็เป็นไอร์แลนด์เหนือนะคะ สามประเทศนะคะ ที่นางไปยึดมาได้เนาะค่ะ ทางอังกฤษนะคะ รวมกับประเทศอังกฤษนะคะ ก็จะเป็นสี่ประเทศนะคะ นี่คืออาณาจักร UK ค่ะ ทุกๆคนค่ะ ถามว่ามีไผอยากฮู้บ่ <laughs> อันนี้ข้อยก็บ่ฮู้ แต่ข้อยบ่มีหยังมาเว้า ข้อยก็เลยมาเว้าให้เจ้าฟังซื่อๆ เว้าเรื่องประวัติศาสตร์สากลแบบคร่าวๆไปแล้วนะ เอามาสู่โหมดความจริงกันค่ะทุกคนค่ะ เมื่อกี้นะคะ ที่หมู่เจ้าเห็นรถดับเพลิงนะคะ ผ่านไปแม่นบ่จ้ะ นี่ๆ เขามาร้านนี่ๆๆๆ หม่องนี้หม่องนี้เลย ทุกคน เขามาจอดอยู่หม่องนี้ล่ะนี่ เห็นบ่นี่ เออ ข้อยก็แอบถ่ายมาหมู่เจ้าเบิ่งเด้ แต่ว่ามันก็บ่มีควันโขมงโฉงเฉงนะคะ เหมือนมันมีไอ้เหตุแจ้งเตือนเหตุฉุกเฉินนะคะ เขาเจ้าเขาก็เลยมาก่อนเนาะค่ะ พนักงานนะคะ เบิ่งว่า โอ้ย บ่ได้เอาเสื้อกันหนาวออกมาข้างนอกซ้ำ มายืนสั่นงอกๆอยู่ข้างนอก เห็นบ่คะ นั่นๆๆ เห็นบ่ หมู่เจ้าก็อย่าจ้องเขาหลายเด้อ เดี๋ยวเขาตื่นนะคะ ปะๆ ผ่านไป นี่รถดับเพลิงนะคะ เขาก็สแตนด์บายรออยู่นะคะ แต่ว่าออมสินสังเกตเหตุการณ์แล้วนะคะ บ่เห็นควันไฟหยังเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ปะ ย่างตรงไปเรื่อยๆกันต่อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สถานการณ์น่าจะปลอดภัยแล้วค่ะ อันนี้จะพนักงานเขาก็ไอ้ตรวจสอบความเรียบร้อยให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเด้ เขาถึงจะไปนะ แต่ว่าก่อนจะตรวจสอบอีหยังต่างๆนะ เขาก็จะให้ บรรดาพนักงานที่อยู่ในนั้นน่ะ ออกมาให้มันหมดก่อนนะคะ ทุกคน นี่ล่ะวิธีการทำงานของเขานะคะ ก็สิประมาณนี้ล่ะ เพราะอีหยัง เพราะว่าข่อยเคยน่ะ ไปเฮ็ดงานอยู่ที่โรงงานนะคะ แล้วข่อยเอาสเปรย์น่ะ ไปฉีดหม่องห้องน้ำแม่นบ่ทุกคน แล้วควันมันไงไงหม่องสเปรย์น่ะ แล้วทีเนี้ยน่ะ มันก็มีสัญญาณแจ้งเตือนน่ะทุกคน เขาก็ให้พนักงานทุกคนน่ะออกไปหมดเลยเด้ ข่อยก็บ่ฮู้เรื่องดอก ทีนี้เขาก็บอกให้ข่อยออกไปนำนะ ข่อยก็ลืมเอาเสื้อกันหนาวไปนำนะ ข่อยยืนสั่นงอกๆๆ ประมาณครึ่งชั่วโมง ทุกคนเชื่อบ่ ยืนแบบครึ่งชั่วโมง ทุกคนก็ยืนไปสั่นงอกๆ กับครึ่งชั่วโมง กว่าเขาสิตรวจสอบอีหยังเสร็จ เขาก็ว่าบ่มีหยังเกิดขึ้น ข่อยคิดในใจ ป๊าด บ่แม่นฉันพ่นสเปรย์บ่วะ สเปรย์ฉีดน้ำหอมน่ะทุกคน ในแบบว่าให้ห้องน้ำมันหอมน่ะ เฮาจะมีสเปรย์แม่นบ่ ฉีดปรับอากาศนั่นล่ะ ข่อยไปฉีดแบบนั้นล่ะ ข่อยคิดว่าเหตุการณ์นี้มันอาจจะใกล้เคียงกัน บุ้ย อันนี้คือเล่าเหตุการณ์สถานการณ์มาให้ทุกคนได้ฟังนะ ว่ามันเป็นจั่งใดนะ เอาสู่โหมดปัจจุบันก่อน นี่คือสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่เฮาสามารถมาชมได้นะคะ ในเมืองนี่แบบพักผ่อนหย่อนใจนะคะ เดินนะคะ ที่เห็นน้ำ แม่น้ำอยู่นี่นะคะ เฮาสามารถเดินไปฝั่งทางนู้นนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็วิวสวยนำนะ แล้วก็ช่วงออทัมซีซั่นคือสวยมากนะคะ ถ้าเฮาเดินลงไปหม่องบริเวณแม่น้ำ เดินยาวไปเรื่อยๆ นะคะ เฮาก็สิเห็นวิวสวยมาก ป๊าด ข่อยขี้โม้มาจนถึงใกล้จะจบแล้วตัวนี้เนาะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะย่างไปที่เทสโก้นะคะ ไปหาซื้อผักผลไม้นะคะ เพื่อที่จะเตรียมไปกินนะคะ อยู่ที่โรงงานในช่วงเช้านะคะ มาเบิ่งค่ะ ผักและผลไม้ออมสินซื้อหยังไปแน่ มื้อนี้บ่ได้เข้าเทสโก้อยู่ในเมืองดันดีนะคะ มาเทสโก้อยู่ Blairgowrie นี่แหละค่ะ ทุกคน ง่ายๆ นะคะ เน้นผักนะคะ ช่วงนี้ก็สิเน้นผักไปก่อน เอาไว้กินตอนเช้าเนาะค่ะ บำรุงร่างกายนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีผักที่ออมสินซื้อนะคะ ก็จะมีแคลนะคะ มีไอ้ต้นขึ้นฉ่ายเนาะ ที่ทุกคนเห็นเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็สิเอาบรอกโคลีไปนำนะทุกคน เนี่ย เอาไปจักหัวหนึ่งนะคะ แล้วที่สำคัญคือมีบรอกโคลีเสร็จแล้ว เฮาก็บ่ต้องพลาดนะคะ เฮาต้องเอาผักกาดดอกไปนำทุกคน เอาไปลวกนะคะ เอาไปกินนะคะ ในช่วงเช้านะคะ บำรุงร่างกายนะคะ ขนาดบำรุงขนาดนี้ฉันยังเป็นไข้บ่เซาอยู่ โอ้ย พ่อพี่น้องเอ้ย คิดว่ามื้ออื่นนะคะ ฉันจะต้องได้ไปเฮ็ดงานแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าฉันน่ะขีดเซาได้ เซาเป็นสองขีดแล้วนะคะ เหลือขีดเดียวแล้วค่ะ พร้อมทำงานนะคะ มื้อนี้ค่ะ อ้าว หาซื้อผักซื้อหยังไปก่อน คลิปนี้นะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเด้อ บ่แม่นอาทิตย์นี้นะคะ ทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะคะ เพราะอาทิตย์นี้นะคะ วันจันทร์ข่อยก็ยังบ่ทันได้ไปเฮ็ดงานเลยจ้า ถามว่าตาหมูนางเฮ็ดอีหยังกินนะคะ ก็ตามสไตล์นางล่ะค่ะ อาหารฝรั่งของนางเนาะค่ะเนาะ ส่วนออมสินนะคะ ก็กินก๋วยเตี๋ยวล่ะค่ะ หลังจากกลับมาจากแกรนชีแล้วก็กลับมาจาก Blairgowrie เนาะจ้ะเนาะ โอ้ย ทุกคนเอ้ย คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ ยาวแล้วนะคะ พ้อกันใหม่จ้า